นินจาบอยรันทาโร่
จะว่าไปแล้ว
ที่นี่ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ที่เป็นพิเศษเลยฮะ
เป็นห้องเรียนที่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะ
ที่นี่เป็นห้องเรียนของโรงเรียนนินจาโดคุทาเกะนะ เออแล้วครูมาไกโนะกับครูคุโรโคคุโทคังเงะล่ะ
อยากจะไปทักทายหน่อยนะ
เอ๊ะ อะไรกันน่ะพวกนายไม่รู้เลยเหรอ
สองคนนั้นน่ะไม่อยู่สักพักแล้วล่ะ
หืมอะไรนะ ว่าไงนะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ที่บอกว่ามาอยู่ตอนนี้
กองกำลังนินจาโดคุทาเกะทั้งหมดก็ไม่อยู่ด้วย
ว่าไงนะ
อ๋อเหรอ
มาแผ่วใช่
เป็นอะไรไปเหรอโวยวายใหญ่ทั้งคู่เลยอ่ะ
จินเบ้ไม่ใช่เวลามาสบายใจแบบนี้นะ
กองกำลังนินจาโดคุทาเกะไม่อยู่หมดโรงเรียนเลยเหรอ
จะได้สนุกกันเต็มที่ยังไงล่ะ
เย้ย จะบ้าหรือไงเล่าก
องกำลังโดคุทาเกะไม่อยู่แปลว่ากำลังเคลื่อนไหวกันอยู่ตั้งหาก
แล้วมันยังไงเหรอ
ตอนนี้อาจกำลังสร้างเรื่องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้นะ
หรืออาจกำลังวางแผนโจมตีโรงเรียนนินจาอยู่
บุกเลย ลุย
แบบนั้นก็แย่นะสิ
มีอะไรร้ายแรงอย่างนั้นเหรอฮะ
กองกำลังนินจาโดคุทาเกะนะ
แค่ออกไปท่องเที่ยวกันหมดเท่านั้น
ก็กำลังโดคุทาเกะเดินทางท่องเที่ยว
วันนี้เราจะมาดื่มกินกันที่นี่นะครับ
อ่าดีมากดีมาก
มีทั้งอาหารสุราและเต้นรำ
ดีมากเลยดีมาก
และยังได้แช่น้ำร้อนกับลิงด้วย
แล้ว เยี่ยมมาก
ที่จริงแล้วครูมาไกโนะก็บอกว่า
พวกไข่นินจาพวกนั้นน่ะต้องมีครูนินจาคอยติดตามดูเพราะเป็นห่วงตลอดเวลา ระหว่างที่ครูไม่อยู่พวกเธอก็ตั้งใจเรียนรู้สิ่งที่ครูโรงเรียนนินจาสอนซะนะ
แบบนี้แหละ
เรียกไข่นินจามาเหรอ
จะให้ครูที่โรงเรียนมาดูแลสินะ
อ๋อครูของโรงเรียนนินจาน่ะเหรอไม่ได้เป็นครูตัวแทนของใครสักหน่อยอะ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ
แล้วก็
จะบอกให้ก็ได้ว่าครูโรงเรียนนินจา
ไม่ได้มาด้วยกันสักหน่อย
ปกติครูมากโนะก็สอนตามเวลาอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ อะไรกันอะ
ไม่ว่าครูโรงเรียนไหน
ก็ไม่มาเลย
แล้วทำไงดีอะ
นี่เงา
เฮ้
เสียงนี้มัน
โทโมมิจัง
ห้องคุโนอิจิที่มาร่วมด้วยคือโทโมมิจังเองเหรอ
ข้างนอกน่ะมีศัตรูซุ่มอยู่พวกเราถูกล้อมไว้หมดแล้วรู้ไหม
ถูกศัตรูล้อมไว้อย่างนั้นเหรอ
อันตราย โผล่หน้าออกไปแบบนั้นน่ะเกิดถูกลูกดอกไฟจะทำไงเล่าฮะ
โทโมมิจังเธอเห็นศัตรูเหรอ
ใช่แล้วศัตรูบุกเข้ามาล้อมฉันถึงเข้ามาในนี้ยังไงเล่า
แล้วศัตรูที่ไหนกันล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเหมือนเป็นกองกำลังนินจาที่ไหนสักแห่งแล้วพวกนายอ่ะมีความคิดดีๆบ้างไหม
ความคิดเหรอ
ครูใหญ่โรงเรียนเราอ่ะท่านคิเฮตะฮาโปซานเป็นพันธมิตรกับเจ้าเมืองโดคุทะเกะ
ให้กับกลับให้กับกลับให้กับกลับ
เก่งมากครับท่าน
และที่ป้อมเมืองก็ล้อมรอบไปด้วยศัตรูเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เรามีศัตรูเต็มทุกทิศที่ตั้งก็ตรงนั้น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 
โจมตี
แล้วตอนนี้เมืองอมิทาเคะกับเมืองนาราทาเคะก็ดูเหมือนกำลังอยู่ระหว่างตัดสินใจบุกโจมตีด้วยแล้วนะทุกคน
เอาของสิ่งนี้ไปส่งด้วย
แต่ตอนนี้กำลังมีข้อพิพาทกันอยู่นะขอ
ไปส่งเถอะ
และจากนั้นทั้งเมืองโอยิทาเคะกับเมืองโฮคิทาเคะก็เลยพลอยเกลียดด้วย
โอ้ยบ้าที่สุดเลย
โทโมมิจังไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้
ใช่ใช่
แล้วกำลังตกอยู่ในวงล้อมกันนะแถมยังถูกล้อมเอาไว้แล้วด้วยอะ จนกว่าครูมาไกโนะจะกลับมาพวกเราต้องรับมือกับการโจมตีของศัตรูอยู่ในห้องเรียนรู้ไหม
ในห้องเรียนเหมือนบ้านเนี่ยน่ะเหรอ
โจมตีเหรอ
คนแก่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
บัวรดน้ำเหรอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ยังไงเล่า
คุณเป็นคนน่าสงสารมากเลย
เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาต่างหากเล่า
โอ้โหโย้ยนั่นมันวัวแล้ว
พูดถึงโจมตีต่างหากอะหมายถึงโจมตีจากภายในบ้านน่ะ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ทำอะไรของเธอ
เล่นมุกแป๊กอะเด
ถ้าจะพูดให้ถูกนะก็แป๊กเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย
ผมเป็นพ่อของฟูบุกิครับชื่อฟูบุกิไม่ใช่คุกกี้นะครับฟูบุกิครับเออเฮ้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 อ
เมื่อกี้เหมือนมีใครไม่รู้มันเล่นมุกแป๊กให้ดูอีกแล้วอะ
เออพอแล้ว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  ฉันจะแนะนำตัวก่อนนะฉันโทโมมิเป็นนักเรียนโรงเรียนนินจาห้องคุณโนอิจิจ้าฝากตัวด้วยนะ
ยามาบุกิไคโดคุคุโนอิจิ
เออฉันก็
คุณยามาบุกิพวกครูจะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ
ออกเดินทางท่องเที่ยวคิดว่าน่าจะอีกสามวันกลับนะ
อ่าฉันคือหัวหน้าไคโดคุชื่อชิบุกิ
สามวันเหรอถ้าอยู่รับมือก็ต้องมีอาหารสินะ
เอ๊ะถ้าอาหารแล้วก็อยู่ในโรงอาหารแล้ว
งั้นไปกันเถอะ
ฮะเอาฟังก่อนได้เปล่าอ่ะ
มีเท่านี้ก็อยู่รอดได้ถึงสิบวันแล้วล่ะที่เหลือก็ดินปืน
ดินปืนอยู่ตรงนั้น
ดีละมาทำอาหารข้าวปิ้งกินกันเถอะ
ทำไมโทโมมิจังต้องมากักเกณฑ์อะไรด้วยเนี่ย
แล้วทำไมเราต้องทำข้าวปิ้งกินกันด้วยอะฮะ เพราะว่าเป็นอาหารที่กินง่ายและกินระหว่างต่อสู้ได้
แล้วใครจะเป็นคนถามอ่ะ
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
เอายิง
แท้แล้ว พวกเราเป็นคนทำอาหารนะ
จนได้นะ
เริ่มด้วยต้องจุดไฟสินะ
อืม
ได้ไฟแล้ว
ฮ่าได้ไปแล้วฮะ ยาย
มีอะไรเหรอชิบุกิ
เชือกติดไฟขึ้นไปหาดินปืนข้างบนนั่นแล้ว
อ้าจริงด้วยอ่ะมีดินปืนเก็บไว้บนเพดานด้วยนี่นาดูสิ
เฮ้ยไม่ใช่แค่ดินปืนนะระเบิดก็อยู่บนนั้นด้วยเขียว
อะไรอ่ะมีอะไรกันเหรอ
พวกเราจุดไฟเตรียมทำอาหารกันนะ
เฮ้ยนี่เหรอจะทำอาหารจริงๆเหรอเนี่ยไม่ใช่เวลามาทำอาหารกันแล้วนะตอนนี้ทุกคนหนีแล้วก็หนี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 ระเบิดระเบิดมาแล้วอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
เขาคงไม่รอด
โรงอาหารของเรา
ระเบิดหมดแล้ว
ไม่ไหวอ่ะอาหารที่มีอยู่เละเทะไปหมดแล้วนะเนี่ย
แล้วอาหารสำหรับสามวันล่ะ
วันนี้เดี๋ยวก่อนนะที่นี่เป็นโรงเรียนนินจานะจะต้องมี เสบียงทหารซ่อนเอาไว้อย่างแน่นอนเลย
เสบียงทหารก็คืออาหารที่สามารถนำมากินได้ตลอดเวลาไม่ว่าเมื่อไรก็ตามนะสิ
ตัวอย่างเช่นในเสื่อทาตามิในปราสาทก็จะมีอาหารเก็บซ่อนเอาไว้หรือรากไม้ที่ปลูกเอาไว้สามารถกินได้
ถ้าเป็นเสือทาตามิแล้วก็ในห้องครูมาไกโนะก็มีนะ
ดีละงั้นไปดูกันเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปก่อนหน้านั้น
มาดูแผนที่ห้องโรงเรียนนินจาโดคุทาเกะกันก่อนเลยนะ
แบบนี้นี่เองอ่ะ จะเข้าห้องครูมาไกโนะก็ต้องเดินออกไปเข้าจากข้างนอกสินะถ้าเป็นแบบเนี้ยจะไปห้องครูมาไกโนะก็ต้องออกไปข้างนอก ลำบากเลยแฮะ
มีอะไรลำบากเหรอ
ก็ข้างนอกนะมีศัตรูล้อมอยู่นะสิ
อ๋อจริงด้วยลำบากจะลำบาก
แต่ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
ก็ห้องนักเรียนกับห้องพักครูมาไกโนะน่ะ
จริงด้วยมีประตูลับจะเข้าออกก็สะดวก
อืมทาตามิอยู่ทางนี้
ว้าวนี่แน่นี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 ่แน่
เอาล่ะมาตัดดูกันเถอะนะดีมะ
ถ้ามีของอร่อยซ่อนไว้ก็คงจะดีอะเนาะ
ให้ตายสิเป็นห่วงจนแอบตามมาจนได้แฮะ
โรงอาหารก็เละแล้วด้วยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ อุมาไกโนะหลบอยู่ตรงนั้นด้วย
ตั้งใจมาซุ่มดูเหมือนกันสินะ
แล้วหมอนั่นจะมาซุ่มดูอยู่ทำไมเนี่ย
แอบดูสถานการณ์ดูสักพักดีไหมครับ
คุณครูโรงเรียนนินจาทั้งสอง
เย้ย
เย้ย
ครูมาไกโนะโคจิ
ฉันรู้นะว่าพวกนายอยู่แถวนี้ออกมาซะโดยดี
เย้ย เออรู้สึกจะยังไม่รู้ละมั้งเนี่ย
ไม่ต้องซ่อนตัวรีบออกมากันได้แล้ว
ครูมาไกโนะ
เอ๋
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อ้าว
ยังมาอ้าวอีก
เหรอ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะที่จริงผมออกเดินท่องเที่ยวกับกองกำลังนินจาโดคุทาเกะนะครับ
เดินทางท่องเที่ยวเหรอ
ดีจังเลย
เย้ย
เพราะเป็นห่วงพวกนักเรียนผมก็เลยรีบเดินทางกลับมาก่อนนะเอาละ ลองดูทางนั้นก่อนสิครับ
ให้ดูปลายเล็บงั้นสินะ
มองเลยไปต่างหากหมายถึงกรอบจอโทรทัศน์เหรือมองไปไกลๆเลย มีหลบอยู่ห้าคนสินะ
แล้วใครกันล่ะเนี่ย
บางทีอาจจะเป็นศัตรูของท่านฮับโปไซครูใหญ่ของโรงเรียนเราพวกที่กำลังคิดจะเล่นงานเมืองของคุทาเกะอยู่ยังไงล่ะ ทีแรกก็คิดว่าจะเข้าไปช่วยนะแต่ก็
แต่ก็
โรงอาหารเกิดระเบิดขึ้นมาก่อนนะสิ
เอองั้นถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาอีกล่ะ
รีบเข้าไปช่วยดีกว่ามั้ง ไม่ ต้องรอให้ครบสามวันก่อนนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เพราะผมอยากดูว่าพวกไคโดคุจะต่อสู้กันยังไง <laughs> น่าสนุกใช่ไหมล่ะฮะ <laughs>
หลังจากกรีดดูก็พบต้นกกที่ใช้ทำเสื่อ
พอกรีดเข้าไปลึกๆก็เจอแต่พวก
เชื้อราที่เกาะตามก้านต้นเผือก
แล้วพอดึงดูก็เจอยางเหนียวๆเต็มไปหมด
ชิบุกิเคยเอาเสื่อทาตามิถูห้องใช่ไหมล่ะ
พวกคิริมารุก็เคยใช่ไหมเวลาทำความสะอาดพื้นห้องก็เอาเสื่อทาตามิมาชุบน้ำแล้วก็ถู
ชินเบะก็ด้วยเคยทำน้ำมูกหยดใส่เสื่อทาตามิแล้วเห็ดก็งอกขึ้นเฉยเลยอ่ะ แล้วหลังจากนั้น เห็ดก็งอกขึ้นมา
แล้วมันกินได้หรือเปล่าอะฮะ
งอกเป็นเห็ดอะไรเหรอทาตามิทาเกะ
ไม่ใช่ต้องน้ำมูทาเกะสิ
พอได้แล้วขยะแขยงที่สุดเลย
แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงอะฮะ
นี่นี่
ยังไงก็ตามไปอุดผนังที่พังก่อนดีบ้าฮะ
จริงด้วย
ในเสื่อทาตามิที่อยู่ใต้ก้านต้นเผือกอีกที่มีอะไรซ่อนอยู่อีกอะ
ดีล่ะใช้ของที่มีอยู่ทั้งหมดสร้างกำแพงขึ้นมาเลย
นี่นี่ในเสื่อทาตามิน่ะ
ชินเบะเรื่องในเสือทาตามิน่ะพอแล้วช่างมันเถอะนะ
โอ้โอ้
หนึ่งสอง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 
แต่ว่าทำไมศัตรูถึงไม่เข้ามาโจมตีอะฮะ
เมื่อกี้ระเบิดขึ้นมาสงสัยจะรอดูเชิงก่อนละมั้ง
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้แย่แล้วลืมไปเลยเฮ้ยการบ้านของคุณโดอีที่เอามาด้วย
เอ๊ะการบ้านเหรอ
เวลาคุ้มครองปราสาทและป้อมทำไมถึงต้องเอาคาเมะมาวางไว้ที่ใต้ดิน
แล้วทำไมล่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะหรือนี่จะเป็นเออนี่มีคาเมะหรือเปล่าอ่ะ
มีสิ
เออเอามาให้หน่อยสิเร็วๆมาเร็ว
เข้าใจแล้ว คาเมทาโร่คุงครับฝากตัวด้วย
เฮ้ย ใครก็ได้เอาหมอนี่ไปเก็บที่ได้ไหม
เอาละนี่ใช่ไหม
คาเมะ
สมเป็นคุณโนธรรมะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คุณโนธรรมะเหรอ
คุณโนธรรมะ
ไข่คุณโนอิจิงั้นเหรอ
ก็เลยเป็นคุณโนธรรมะ
มุกเล่นคำเอาไว้ที่หลังเถอะนะเร็วเข้าเร็วเดี๋ยวก่อนดิที่เนี่ยโรงเรียนนินจานะเอ๊ะ พวกนายคอยดูให้ดีกันแล้วกันสลักบนพื้นตรงนี้น่ะ ว้ายผิดอันอยู่ตรงนี้ต่างหาก มันผิดอันมันอยู่ตรงนี้ ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่เวลามาตกใจนะเอาคำที่หามาได้มาวางไว้บนพื้นเลย
เข้าใจแล้วไปเลย นี่ไปไกลๆเลย เออ
เออเออ เอาละแบบนี้ล่ะ
จากนั้นก็เอาหูแนบคำเมะแล้วก็ลองฟังเสียงดูอ่ะเอาเลย
ได้เลย นี่ทุกคนเงียบนะ
อืม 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 เออเปล่านะเออฉันรู้สึกเหมือนคาเมะคุงพูดอะไรสักอย่างก็เลยอยากฟังอ่ะ
เป็นไงคิริมารุได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยไม่มีอะไร ฮะ อ๋อได้ยินแล้วได้ยินเสียงบางอย่าง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อะไรกันเนาะ
เสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วด้วย
เฮ้ยจริงๆด้วย
เดี๋ยว หรือว่าจะเป็น
เสียงนี้มัน
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่เป็นเสียงขุดทางใต้ดินใช่หรือเปล่าล่ะเนี่ย
ถ้าขุดใต้ดินก็แปลว่าศัตรูอยู่ใกล้ ในวิชานินจา มีวิชาตัวตุ่นดำดินอยู่ด้วย
แล้วจะขุดมาทำไมกันล่ะเนี่ย
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะทำยังไง เพราะว่าใต้ดินในตอนนี้ อาจจะมีระเบิดวางเอาไว้ก็ได้นะ
โอ้ใช่แล้วดูคู่มือไข่นินจากันเถอะนะโอ้ใช่แล้วดูคู่มือไข่โดคุกันเถอะนะ
จริงด้วยเข้าใจหมดแล้วล่ะนะ เอออืมดีละเลือกใช้แผ่นนี้ก็แล้วกัน
อันนี้หัวหน้า
อะไร
แน่ใจนะครับว่าแผนนี้มันดีแล้วอะครับ
ไม่ต้องห่วงทั้งทิศทางทั้งตำแหน่งไม่ผิดแน่ฉันเช็คดูในเข็มทิศหมดแล้วล่ะ
และทำไมต้องขุดดินเข้ามาด้วยล่ะครับ
จู่ๆศัตรูก็ระเบิดโรงอาหารขึ้นมาซะงั้นอันตรายจะตายขุดดินเข้าดีกว่านะ
เฮ้อ
จริงด้วยนะแถมข้างบนเนี่ยยังมีนินจาของโดคุทาเกะอยู่ด้วยอ่ะ
ครูโดอิเป็นยังไงบ้าง
ที่ป่าด้านหลังมีกองดินกองใหญ่อยู่ด้วยครับ อาจเป็นดินที่ถูกขนมาทิ้งไว้ก็ได้
วิชาตัวตุ่นดำดินอย่างนั้นเหรอ
ปล่อยไว้แบบนี้ศัตรูอาจจะบุกเข้าไปกลางห้องเรียนและจับเด็กๆที่อยู่ในนั้น
อืมถ้าเป็นแบบนั้นเอาคืนตัวตุ่นดำดินซะเลยใช่แล้ว
อีกด้านหนึ่งของแผนของพวกเราก็คือ
ฮัลโหลอะไรอีกด้านหนึ่งหรอ
นั่นเป็นบทนะชินเบะถ้าเป็นไม่ได้ยินจะดีกว่านะ
เข้าใจแล้วล่ะฉันจะทำเป็นไม่ได้ยินนะนะอืม
ในเมื่อศัตรูขุดดินเข้ามาพวกเราก็ขุดดินแล้วก็เอาดินปืนไปวางไว้ด้วยสิ
จริงด้วยสินะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเหรอ
ให้เราอยู่น่ะมีอะไรกันเหรอ
ดูสิดินปืนเก็บไว้ที่ไหนอะทั้งดินปืนทั้งระเบิดกระจายไปพร้อมกับโรงอาหารหมดแล้วอะ
เฮ้ย
ลืมเลยไม่ต้องมาทำเป็นลืมเลยพวกนาย
แล้วแผนของพวกนายมันว่ายังไงมั่งล่ะ
แผนการของพวกเราเจ๋งกว่าเยอะเลยนะขนน้ำจากลำธารใกล้ๆขุดรูบนทางใต้ดินศัตรูแล้วก็เทน้ำลงไปซะ
ยัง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 
มีเวลาขุดหาขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่สำคัญศัตรูขุดดินมาจากทางไหนอะ ถ้าถามอย่างนั้นแล้วก็ ก็ข้างล่างนี้ไม่ใช่หรือไงอะ
แค่หาที่ขุดก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยอะไรเล่า
อะไรกันเล่า
เหนื่อยอะไร
ยอมยอมอะไรอะ ไม่ไม่ไม่
แผนเจ๋ง
ให้ตายสิเถียงอะไรกันอยู่ได้
จริงด้วยงี่เง่าที่สุดเลย
ถ้าศัตรูขุดเข้ามาแล้วก็ออกไปข้างนอกกันสิเนาะ
ก็นะ
ส่วนทางนี้ก็
มีอะไรเหรอครับหัวหน้า
รู้สึกว่าเราจะมาผิดทางนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะงั้นพวกนายก็ดูเองสิเห็นไหม
อ่ะจริงด้วยเด็
ฟังนะถ้าเราขุดไปโผล่กลางห้องของมาไกโนะโคจิไม่ได้แผนที่ปราสาทโดคุทาเกะก็จะไม่ได้
ถ้างั้นจะเริ่มต้นใหม่ละครับ
ยุ่งเลยนะทีเนี้ย
ให้ตายสิเจ้าพวกข้างนอกทำอะไรกันอยู่นะ พวกเราคือพวกข้างนอกไงล่ะครับ
โอ้ ได้แม่เหล็กมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คงตั้งใจจะเอามาเปลี่ยนทิศทางของเข็มทิศอย่างนั้นสินะ
ใช้แม่เหล็กพวกนี้เปลี่ยนทิศทางของศัตรูกันเถอะ
เอ๊ะ
เออทิศทางเปลี่ยนไปอีกแล้วมาทางนี้ เอาอีกแล้วไปทางนั้น ทางนี้
โอ้
ทางนั้น
โอ้ทางไหนแน่เนี่ย
เอาเอาอะไรกันเนี่ยทางนี้อีกแล้วเหรอ
ลองขุดแถวๆนี้ดูดีไหม
นั่นสินะ เอ้า แปลกจังเลยอ่ะได้ยินเสียงวิ่งไปวิ่งมาด้วยล่ะ
เอ๊ะ
อะเสียงค่อยๆห่างออกไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะหมายความว่าไงเหรอ
เออ เออเอาไว้ตรงนั้นก็แล้วกันนะ ที่นั่นมันอ่างเก็บน้ำครับ
ทางนี้ทางนี้อ๋อหยุดแล้วละโอเคทางนี้ไม่ผิดแน่ดูเหมือนข้างบนนี้จะเป็นห้องของมาไกโนะโคจิเอาละลงมือวางดินปืนได้เลย พร้อมแล้วจุดระเบิด
เฮ้ยเสียวอ่ะติดแล้วติดแล้ว
อย่าอย่า
เดี๋ยว
อ๋อ นั่นมัน
ใจแล้ว
ทำไมเราเป็นน้ำไปได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะสิแล้วทำไมอ่ะจะไม่แรงพวกนายจะเถียงกันไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อะไรนะเสียงแบบเนี้ยฮะ
เอ๊ะ
แปลกจังเลยอ่ะเฮ้ย
อย่างน้อยๆก็ออกมาได้อย่างปลอดภัย
และนินจาพวกนั้นหายไปไหนเนี่ย
อ๋อ นู่น
ยังอยู่นี่ อยาก
อ่า อ่า
เจ็บโอ้ยเจ็บไปหมดเลย
เอออะไรอ้าปลาไหลอ่ะ พวกนี้มันเป็นใคร น่าจะเป็นนินจาที่ไหนสักแห่งที่รู้ว่ากองกำลังโดคุทเกะออกเดินทางท่องเที่ยวกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแผนที่ปราสาทที่อยู่ในเสื่อทาตามิล่ะฮะเออ โอ้ โอ้แผนที่ของฉัน เปียกน้ำจนขาดหมดเลยหมดกันคราวนี้
คุณมาไกโนะครับผมว่าแผนที่ขาดยังดีกว่าศัตรูได้แผนที่กลับไปได้นะครับ เฮ้ยแล้วหลังจากนั้นไม่นาน
บทต่อไปเลยนะสำหรับนินจาแล้วคณิตศาสตร์ถือเป็นเรื่องสำคัญ
คุณใหญ่ครับเกิดเรื่องแล้วครับ
อ๋อ
มีสารจากปราสาทโดคุทเกะส่งมาถึงเรานะครับ
อะไรนะ
ดูเหมือนจะเป็นใบเก็บค่าเสียหายที่ทำโรงอาหารบึ้มตอนศึกษานอกสถานที่นะครับ แถมยังเก็บค่าอาหาร ที่เสียหายทั้งหมดด้วยล่ะครับ
เยอะใหญ่
เย้ยผู้ใหญ่ครับ นินจาบอย รันทาโร่